คุยกับเต่าดิเป็นเป็นไงมั่ง
มา
อ่ะ
เอาโทรศัพท์มา
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี
ไม่เอา
่ โอ้เต่าที่นี่เชื่องมาก ใช่ไหมเธอ
แค่ดูเฉยๆก็พอ
เออ มันจะปีนแล้ว
มันจะปีนมาหาวินเทอร์
อืม
มันชอบเล่นกับเด็กมั้ง
อย่าเอามือไปใส่นะมันกัดนะ
โนมันกัดนะลูก
กัดเจ็บไหม
เจ็บดิ
ขาดปะ
ไม่ไม่รู้ ก็ลองนิ้วแย่ดูดิ
<laughs> ดูไอ้ตัวนะ
โอ้ความจริงมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เออ หน้าตามันน่ากลัว
เต่า เต่าไปกินหางตัวเงินตัวทองนู่นไป
เธออย่าเอานิ้วแหย่นะฉัน
อ่ะดูใกล้ๆได้ดูใกล้ๆได้ห้ามเอานิ้วแย่นะลูก
ฉันน่าเสียว
เออโอ้เต่าที่นี่เชื่องจัง
เต่า เต่าไปกินไปกิน ไปกินหางตัวเงินตัวทองกับเนื้อตัวเงินตัวทองนู่น
<laughs> คุยกับเต่าไปเลย คุยกับเต่ารู้เรื่องเลยเหรอเธอ มัน
คุยกับเต่า
มันบอกว่าไงมั่ง
เอา
โอ้นี่ก็มีมานี่มาอีกตัวหนึ่ง
มันออกว่า มันออกว่าอบอบอบ
อ้าว อะไรโอ้โอ้โอ้
โอ้มันเชื่องมากเลยอ่ะ ดู
มันแข็งแรงมากใช่ไหม
อืม
อิ่มหรือยังให้คุยกับเต่าสิ อิ่มหรือยัง
โอ้สองตัวเลยวินเทอร์คุยกับเต่าสองตัวเลย
อิ่มหรือยัง นู่นอีกก็สามตัว
โอ้มันไม่กลัวคนเลยเนาะ
เต่าไปหาเพื่อน
อย่าเอานิ้วไปแหย่นะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวแน่ bye bye แล้วโอ้มันมาอยู่ตรงนี้
อย่าเอานิ้วไปใส่นะ
นี่ไง หลบมานี่ลูกมันจะขึ้นมามั้งปล่อยปล่อยปล่อยเขาขึ้นมา อ่ะหลบมามาหลบออกมา อ่ะขึ้นมาได้ละ <laughs> นั่งจ้อง
เฮ้ยมันมองหน้าหนูอ่ะ
หนูว่า
หนูก็มองหน้ามันสิ
นี่ไงไม่ต้องไปสวนสัตว์เลย
เออเนี่ย โอเคสองนาทีแล้ว bye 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 กล้องหน่อยเร็ว bye bye
อุ้ยอุ้ย